ไหนคะเนี่ย
ก็เรื่องนี้เป็นแบบโห ภาคล่าสุดของเขาเนี่ยก็คือ Tron Legacy ตั้งแต่ 2010 ตอนนี้ <laughs> 2025 แล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็น 10 ปีแล้วก็คือ 10 กว่าปีใช่ 15 ปีได้แล้วนะคะ ก็อยากจะให้มาดูหนังเรื่องนี้กันเยอะๆแหละ เพราะว่าจริงๆเป็นอะไรที่คิดว่าถ้าใครที่ตาม Tron ตั้งแต่แบบโห28 ปีที่แล้วก็คือ
โอ้
มี 28 ปีที่แล้วคือภาคแรก
คือ 2000
ใช่ภาคแรกคือ Tron
หน้าดูตอนนั้นอายุเท่าไหร่อ่ะ
<laughs> 9 30อ่ะ ก็คือเก้าประมาณ2 ขวบเป็นภาคแรกของ Tron
ถามพี่แจ็คได้รายละเอียด
แพงอ่ะน้อยอ่ะ
อันนั้นคือภาคแรก แล้วก็ภาค 2 เป็น 2010เป็น Tron Legacy คือถ้าใครตามแบบแฟรนไชส์ของ
เออ
Tron อยู่แล้ว ก็อาจจะน่าจะชอบภาคนี้มาก ๆ เพราะว่าเขาได้ผู้กำกับที่ทำ F1 มาด้วย ภาคนี้ก็น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่ามีความแบบประยุกต์เกี่ยวกับโลก AI โลกแบบ เหมือนเป็น AI ที่อยากจะ มีตัวตนจริง ๆ บนร่างมนุษย์เอ้ยบนโลกมนุษย์ละกัน ก็คือได้ ตัวจาเรตนะคะจาเรตเลโตก็ตำนานอยู่แล้วก็คือเขาฝีมือดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้มาดูกันเยอะๆค่ะ เพราะว่าจริงๆ หนังเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็น ไซไฟเป็นอะไรที่เหมือนเกม เหมือนโลกเกม โลกดิจิตอลโลกมนุษย์รวมกัน แล้วก็คิดว่ามันมีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับความหมายของการเป็นมนุษย์ด้วยในหนังเรื่องนี้ค่ะ
เลิศจัง
เลิศ
เขาจ้างมาครบเลย
เขาจ้างมาครบเลยเราพูดครบเลย
โอ้งานวันนี้เหมาะกับหนูไหมคะเต้น
ไม่เหมาะเลยหนูไม่รู้จะเต้นอะไรเลยอ่ะ
ก็ต้องทรอนไงทรอน
<laughs> คอมพิวเตอร์ Tron ใช่ <laughs> เล่นเกมอ่ะได้ แต่เต้นนี่น่าจะพักก่อน
อ่ะฝากเนาะติดตาม9ตุลาคม
ค่ะ 9 ตุลาคมนี้นะคะ แล้วก็สามารถจองตั๋วล่วงหน้าได้แล้วนะคะ วันนี้ก็ถ้าใครอยากจะดูเร็วแล้วแบบไม่อยากตกเทรนนะคะ ก็จองตั๋วล่วงหน้าได้เลยตั้งแต่วันนี้ค่ะ 9 ตุลาคมนี้ค่ะ Tron ค่ะ
IMAX IMAX ก็เลิศเนาะ IMAX
ใช่ สามารถดูที่ IMAX ได้แล้วนะคะ จะบอกว่าทั้งภาพแสงสีเสียงเนี่ยครบมาก ๆ เลย ถ้าใครแบบอยากดูแบบว่า Immersive แบบจัดเต็มก็มาดูในโรง IMAX ค่ะ
เลิศอ่ะพี่ตี
เป็นไงบ้างซีรีส์
ตอน
ค่ะ
EP แรกไปแล้ว
แรก feedback
วีดวาดกันมาก
โอ๊ย ดีมากค่ะ คือหนูแบบหนูชอบมาก หนูโดดดูพร้อมกับแฟนๆนะคะในตอน premiere เนาะ แล้วก็รู้สึกประทับใจมาก เพราะว่าทั้งภาพ สีความละมุนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วิธีการตัดต่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ มันน่ารักอะค่ะ แล้วก็มีdynamic ด้วยจริงๆ บทก็คือ comedy ใสๆเนาะ ไม่ได้แบบมีความดราม่าอะไรขนาดนั้นนะคะ ในช่วง EP แรกอะเรารู้สึกว่า เออมันมีdynamic บางอย่างที่แบบ เออเรามีความ <tsk> น้องน้องเจนเย่กับก้าวอ่ะ คือเล่นกันแบบ รู้สึกว่า มันคลิกกันมาก ๆ จนที่แบบ EP แรกมันดูมีอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันยากไหมกว่าจะหาเคมีกันเจอ
จริงๆไม่ยากเลยค่ะ คือตอนช่วงแรกๆเนี่ยเราเจอกันเราก็พูดคุยกันเราก็ทำความรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปเหมือนเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยกันด้วย แล้วเราก็รู้สึกว่าเออแบบคนเนี้ยใช่ เพราะว่าคุยกันเราก็ค่อนข้างคลิกค่ะ แล้วก็มีการแบบ ทำเวิร์กช็อปกันด้วยเรียนการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเออเขาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฉากตีกันก็เหมือนจริงเหมือนกันนะคะ
ที่ถีบตกเตียง
<laughs> ถีบตกเตียง
ตีกันมันดูแบบว่าโอ้
จริงๆไม่ได้เตะจริงๆนะไม่ได้ถีบจริงๆนะน้องไม่กล้าเอาเท้าโดนหนูเลยเป็นแบบ
แล้วหนู acting เองเหรอลูก
ใช่
แล้วยังไง acting ไงให้โดนเหมือนโดนถีบลูก
เป็นมุมแก <gasps> อย่างเงี้ย
อ๋อการแสดงเราอะเนาะ
การแสดงการแสดง
อ๋อ
จริงๆมันยากไหมกะจังหวะที่มันเท้าเขาต้องมาพอดีกับเราแล้วเรากิ้งไป
ก็ไม่ยากนะคะ คือน้องแตะแค่แบบเบามากอะค่ะ แล้วเราก็เราก็ใช่ใช่มาแล้วเราก็โยนเหมือนแบบเวลาฉากตบอะไรอย่างเงี้ย
ก้าวสัมผัสได้ว่ามันมาแล้ว
เวลาแบบมีคนตบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบแค่เหมือนผ่านเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้อย่างฉากที่มันต้องถีบกันมันโบ๊ะบะยังไงเพราะมันต้องโบ๊ะบะแล้วได้จังหวะแล้วมันต้องมีความฮาด้วย
หนูว่ามันเป็นเหมือน sense ของนักแสดงทั้งสองคนมันค่อนข้างจะรู้กันอะว่าเออพอจังหวะนี้มาแล้วฉันจะอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันเออมันก็เลยแบบลงตัวค่ะคือไม่เป็นห่วงเรื่องความสามารถอยู่แล้วเพราะว่าน้องส่งมาเราก็รับเราส่งไปน้องเขาก็รับอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วฉากเล่าบวยล่ะ
ใครนะ
เล่าบวย
ฉากเราบวย
ก็คือถ้าไปดูมันจะมีเบื้องหลังด้วยนะคะของฉากก็คือแบบมีทีมงานคอยส่งน้ำชามาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนุกดีค่ะ ก็ต้องเล่นแบบเพิ่มดีกรีความเมาไปเรื่อยๆ
แล้วในชีวิตจริงเราเป็นคนอย่างนั้นมั้ย
จริงเหรอแต่มันดูเนียน
คือไม่แตะเลย
คือหนูกินเข้าสังคมแล้วกัน
สักคน
คือปกติอะไม่ชอบแบบไม่ชอบปาร์ตี้ไม่ชอบเที่ยวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าสมมติว่ากินก็กิน แอลกอฮอล์แบบเบาๆที่บ้านกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าตามงานอีเวนต์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าถึงเบอร์นั้น
ไม่ไหวเหมือนกันแล้วทำงานก็ลำบากผิวแห้งด้วย
ผิวแห้ง
ผิวแห้งด้วยกินแอลกอฮอล์ผิวแห้งอ่ะเออแต่งหน้าไม่ติดอ่ะพี่
อ๋อเหรอ
ใครเริ่มแห้งแล้ว เยอะหรอ เออแต่ว่าเด็กในหน้าเด็กจังเลย
อย่าง ใน EP
<laughs>
อ่ะ
หนึ่งเขาบอกว่าก้าวทั้งสวยแล้ว
อุ๊ย
ดูแพงดู luxury ทั้งเรื่องดูแบบว่าเดินออกมาก็คือรู้เลยว่า
ดูฝุ่นไม่เกาะเลยอ่ะ สวยแบบฝุ่นเกาะไม่ได้
ขอบคุณ ขอบคุณมากค่ะก็
คือเหมือนเดินอยู่เอมบ s ซีกับเอ็มโพเรียมตลอดเวลาอย่างเงี้ย
อุ๊ยก็ขอบคุณค่ะเพราะว่า character ก็มีค่อนข้างมีฐานะเนาะ
เออ
<laughs> ก็ขอบคุณ costume ดีกว่า costume แล้วก็โปรดิวเซอร์ทุกๆคนที่แบบ เฟ้นหาแบบตัวละครแล้วก็ character ชุด costume styling ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยให้เครดิตทีมงานดีกว่าค่ะ
ด้วยความที่เรา เล่นสหมาโดยตลอดพอมาเล่น จริงแอร์
สห
เราคิดไหมว่ากลัวคน
หญิงล้วนกับสห
เออเออหญิงล้วนนะเออหญิงล้วนเป็นไง
กลัวคนจะไม่เข้าใจไหมหรือกลัวคนจะรู้สึกแบบว่าตั้งป้อมว่าก้าวจะถึงไหมแต่จริงๆมันก็ดูแบบ
ไม่เก็ตไหมเออ
EP แรกก็รอดอยู่
เออก้าวว่า ไม่ก็ไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยค่ะเพราะว่าจริงๆก็ว่าความรักแบบไหนก็เหมือนกันแหละเออมันไม่ได้แยกเพศขนาดนั้นแล้วส่วนตัวเก้าเองอะเก้าก็เคยเรียนโรงเรียนหญิงหญิงล้วนมาก่อนไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราคุ้นเคยกับสิ่งนี้แล้วรู้สึกว่า เออความน่ารักมันก็น่ารักแล้วแฟนๆชอบแล้วมีความสุขอันนั้นก็มันก็คือแบบสุดๆแล้วค่ะแบบเป็นเป้าหมายของนักแสดงแล้วกันเราเล่นแล้วมีคนดูมีคนชมมีคนชื่นชอบมีความสุขนี่ก็คือประทับใจแล้วค่ะ
มันคลายกังวลไหม กับอะไรใหม่ๆสำหรับอย่างเงี้ยครับ
คลายกังวลมากค่ะใน episode แรกก็รู้สึกว่าแบบเออมีคนชอบคือณถึงณจนปัจจุบันเนี้ยก็ยังไม่เห็นคอมเมนต์ที่มันลบเลยอะค่ะในแบบปกติจะมีแบบในส่วนของ BL GL ก็จะมีบางอย่างที่เราก็จะเห็นเนาะแบบ production อาจจะพลาดนั่นพลาดนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอออย่างเรื่องเนี้ยยังไม่เห็นแต่ก็ไม่รู้เนาะเพราะว่า episode แรกอันเดียวเองยังไม่จบเรื่องเลยอะค่ะ
อย่างนี้แสดงว่าเรือก็ไปได้เรือ
อุ๊ย
ได
ออกแล้ว
ได้ค่ะได้ค่ะ
้ แต่เรือนี้มันดูแพงมากเจนเดีย
เออ
เออ
สวยโบ๊ะขาว
อ๋อสวยมากจริงๆ
แล้วเราทำไงอ่ะ
อุ๊ยไม่ทำไงค่ะ
เราเคิร์มมัน ด้วยตาเขาแววตาเขามันดูแบบ
สวยเนาะเขาขาวสวยทั้งคู่
เออ
เขาก็แบบสายหมวยอะเราก็อาจจะมาสายคมนี้
เออ
เพลงแบบผ่อนไม่ไหว
อุ๊ย ไม่เป็นไร0% 10เดือน
เอาเหรอ
แป๊บนึงเราเป็นดาราต้องผ่อน0%ด้วยเหรอ
ผ่อนเปอร์เซ็นต์ <chuckles>
อ่ะอันนี้หายเบื่อหรือยังคะหายเบื่อแบบว่าก่อนหน้านี้ให้สัมภาษณ์บอกว่ามันเบื่อผลงานที่ผ่านมา
อืมก็ไม่นะคะก็ว่าก็เรื่อยๆค่ะช่วงนี้ก็ยังแบบรับอะไรได้เรื่อยๆแล้วก็มียังมีซีรีส์ติดต่อมานะยังมีซีรีส์ติดต่อมาแล้วก็เพิ่งรับไปแต่ว่ายังไม่ได้ confirm ทุกฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปลายปีดวงเปิดเนาะ
เอ
<chuckles>
อปลายปีคนเห็นหน้าแบบ
เอมีของ Netflix ค่ะก็กับอาโปกับพี่โมสเหมือนกันนะคะใช่ค่ะอีกเรื่องหนึ่งปลายปีนี้
รอติดตาม
ฝากด้วยนะคะ
ฝากมิตรรักแฟน GL หน่อยค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะรับรักออกแบบ Love Series นะคะทุกวันพฤหัสนะคะ สี่ทุ่มครึ่งนะคะ uncut version ที่ WeTV หรือจะเป็นทางช่อง3ก็ได้นะคะทุกพฤหัสนะคะอย่าลืมนะคะ
ไม่ได้หน่อย
อ่ะอีกนิดนึงสุดท้ายฝากเคล็ดลับหน่อยแบบหน้าเรา
ค่ะ
รับหน้าเด็กทำไมถึงเด็ก
ใสกิ้งผิวดีนั่นนู่นนี่นอกจากไม่ดื่มแอลกอฮอล์แล้วเราแบบดูแลตัวเองยังไงในวัย30
ก็ว่าก็ แต่ละช่วงอายุเนาะก็จะมีอะไรที่เราต้องดูแลเพิ่มถ้าแบบเด็กๆหน่อยก็ไม่ต้องเยอะมากมอยเจอไรเซอร์ครีมกันแดดหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็การกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็สำคัญของเก้าก็ชอบฟังแบบเหมือนพอดแคสต์สุขภาพมาก
อ๋อฟังพอดแคสต์สุขภาพ
ฟัง ฟังบ่อยมากจะแบบฟังฟังเกือบทุกวันแบบสลับกับ True Crime ชอบฟัง True Crime
นี่คือเคล็ดลับความสวยของเรา
ใช่ชอบฟังพอดแคสต์มากค่ะแบบนอนเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยก็นาฬิกาก็จะมีแบบเหมือน ตัว watch จับเอาไว้ว่าเฮ้ยเรานอนไปกี่ชั่วโมงต่อวันอะไรเงี้ยคือเก้าแบบเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ strict มากแล้วก็ดูเรื่องการนอนการนอนคือสำคัญมากๆกินน้ำเก้าจะมีแบบน้ำแบบกระติกแบบตลอดทุกครั้งทุกวันอะไรเงี้ยนี่ฟังกันอยู่ปะเนี่ย <laughs>
ฟังฟัง ฟัง วันละกี่ลิตรกี่ลิตรฟัง
ไม่ฟังอยู่
เฮ้ยก็ไม่รู้เลยก็เติมเรื่อยๆเลยอ่ะคือแบบสมมติว่าแบบเป็นขวดแบบลิตรหนึ่งอย่างเงี้ยเก้าก็ถ้าเก้ากินหมดเก้าก็เติมเก้าก็หิวน้ำบ่อยเป็นคนหิวน้ำบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ถึงเวลานอนก็คือต้องรีบนอนเลย
ตอนเนี้ย2 ทุ่มนอน
ใช่ค่ะ
สองทุ่ม
ได้ยัง
รีบนอนแล้ว
ยัง
สองทุ่ม
กลับได้แล้ว
ยัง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 ถ้าสมมติว่าเลิกงานเร็วก็รีบนอนอาบน้ำสระผมนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมุติว่ามัน
อ่า
คือก็ว่ามันแต่ละช่วงวัยอ่ะมันก็มีการดูแลที่แตกต่างกันแหละอย่างถ้าแบบตอนอายุ20เราอาจจะยังไม่ต้อง เครียดหรือเคร่งเครียดมากเพราะว่ารอยแบบ fine line มันก็ยังจะไม่ขึ้นหรือว่าขึ้นแล้วก็ express สีหน้าแล้วก็หายไปอะไรเงี้ยแต่พอเลข3ปุ๊บมันเริ่มคาแล้ว
เออ
ใช่ไหมมันเริ่มแบบ fine line มันเริ่มคาที่หน้าแล้วมันก็เราก็ต้องดูแลมากขึ้น skincare เราก็ต้องเลือกที่มันมี retinol หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะมีอะไรที่แบบช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน หรืออะไรอย่างเงี้ยทั้งการกินเอ้า <laughs> ทั้งการกินข้างในข้างนอกหรือว่าจะเป็นแบบหัตถการที่ช่วยแบบเฮ้ยเรายังแบบยังอ่อนวัยอยู่เพราะว่าอาชีพเราก็ต้องใช้อะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายแล้วคุณเก้ามีโปรอะไรจะฝากไหมครับวันนี้
ก็
รายการจะจบแล้ว
ขายอาหารเสริมเลยนะคะ
เออ นึกว่าจะมีโปรอะไรขึ้นมา ซื้อตรงนี้ยังไงเหรอคะ
ไม่มี
insert ค่ะ
ไม่มี
โอเค
ลูกค้าเขาได้ลูกค้าเขาได้เออ
เออ
insert นะคะ
เลิศอ่ะ
อ่าค่ะ
นึกว่าคุณจะมีโปร
ฟังพอดแคสต์แล้ว